คนก็จะว้าวมากเนาะสิ่งแรกที่คนเห็นก็คือหุ่นดีมากรู้สึกผอมเลยจากเอวสามสิบสี่ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าเกือบจะยี่สิบแปดแล้วค่ะสวัสดีค่ะปอจากศาสตร์แห่งดวงดาวนะคะ จะมาพูดคุยถึงการปรับรูปร่างเนาะจากที่ผ่านมาแล้วประมาณเดือนครึ่งจากเอวสามสิบสี่ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าเกือบจะยี่สิบแปดแล้วค่ะ ที่เปลี่ยนไปในชีวิตก็น่าจะเป็นหน้าท้องที่มีมาหลังจากคลอดลูกคนที่สองซึ่งมันก็มาจากคนแรกในการที่เราสะสมไขมันตรงนั้นเนาะนะคะก็กลายเป็นหน้าท้องที่ใหญ่แล้วก็ใส่เสื้อผ้าลำบากมากซึ่งเปลี่ยนไซส์มาทั้งหมดสามไซส์ด้วยกันจนล่าสุดก็คือเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แล้วด้วยความที่เป็นคนก้นใหญ่แล้วก็สะโพกใหญ่ด้วยค่ะส่วนวันนี้ที่มาเปลี่ยนก็คือกลายเป็นกลับมาใส่กางเกงเมื่อสิบปีที่แล้วได้สบายมากๆเลยค่ะก็ดูจากรีวิวนะคะก็พยายามหาอาจารย์หมอแล้วมีหลายๆท่านก็คอมเมนต์ว่าหมอคณิตอะแผลสวยมากและที่สำคัญก็คือทำที่โรงพยาบาลก็รู้สึกปลอดภัยและในอายุของเราในขณะนี้ว่าเราต้องหาอะไรที่ดีและปลอดภัยก็เลยเลือกหมอคณิตหลังจากตกลงคุยแล้วเข้าใจความเป็นมืออาชีพของคุณหมอก็เลยเข้ามานัดภายในเวลารู้สึกจะแค่สองอาทิตย์เองค่ะแล้วเนี่ยตั้งใจจะทำแค่หน้าท้องเนาะเพราะมันคือปัญหาใหญ่ของเราในการแต่งตัวไขมันเนาะหน้าท้องมันปิ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็อึดอัดเออมันน่าเกลียดแล้วคิดว่าอ่ะเราต้องทำตรงเรื่องของหน้าท้องทีเนี้ยเราปรึกษาคุณหมอแล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดในการทำเกี่ยวกับ หน้าท้องเนี่ยก็คือต้องตัดทิ้งไปเพื่อที่จะให้ผลที่สมบูรณ์แบบบางคนอาจจะพิจารณาเรื่องของการดูดไขมันอันนี้ก็ไปปรึกษาแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ออกทั้งหมดนะแล้วเราก็จะมีหน้าท้องที่มันยังยังยืดอยู่อะค่ะก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละวิธีนี้คุณหมอว่าเป็นแผลหน่อยเราไม่ได้มีคีลอยด์ด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยเรารักษาไปก็จะเหมือนกับหน้าท้องปกติเลยเป็นเส้นบางๆแค่นั้นเราพิจารณาในเรื่องของการตัดไขมันหน้าท้องเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยไหนๆก็สลบแล้วเนาะแล้วเราหลับอยากหลับทีเดียวแล้วเป็นคนไม่มีหน้าอกเลยนะคะแล้วเราเป็นผู้หญิงเราก็คิดว่าอ่ะงั้นเราก็ปรึกษาคุณหมอต่อแล้วคุณหมอเป็นคุณหมอศัลยกรรมเฉพาะทางด้วยใช้แพ็กเกจของยาที่ดีที่สุดฉะนั้นวันที่รักษาก็จะไม่เจ็บเลยก็เลยตัดสินใจทำเพิ่มไปก็เลยตื่นมามีทั้งหน้าอกทั้งท้องที่แบนราบทุกคนก็จะว้าวมากเนาะสิ่งแรกที่คนเห็นก็คือหุ่นดีมากรู้สึกผอมเลยรู้สึกเป็นคนมีสุขภาพแล้วตอนนี้ก็มาเสริมบุคลิกภาพตัวเองหลังจากที่เป็นคนแบบไม่มั่นใจเนาะทีนี้พอเรามีหน้าอกท้องแบนเราแต่งตัวได้อย่างความมั่นใจอะค่ะทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยเปลี่ยนไปมากจริงๆคือเรามีความสุขในการใช้ชีวิตในในการที่เราจะออกมา แต่งตัวนะแล้วไปพบสังคมไปพบเพื่อนๆอะไรแบบนี้ค่ะแน่นอนทุกคนต้องหาข้อมูลเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดศัลยกรรมอ่ะเป็นเรื่องใหญ่เนาะแล้วเราอยากจะทำแค่ครั้งเดียวฉะนั้นอยากให้ศึกษาจากหลายๆเคสนะคะเคสรีวิวก็มีส่วนเหมือนกันแล้วศึกษาจากหลายๆอย่างที่คนเนี่ยได้มาส่งต่อข้อมูลด้วยหาคุณหมอที่มีประสบการณ์นะคะคือหมอที่มีประสบการณ์อย่างน้อยเรามีความรู้สึกว่าเราสบายใจในการที่จะเข้ามารักษามีการดูแลเฉพาะทางบริการหลังการขายนะคะเพราะว่าเราอยากทำครั้งเดียวเราเก็บเงินนิดนึงแล้วเราเราได้อยู่ในโรงพยาบาลคุณหมอจริงๆ search ขึ้นพิมพ์ขึ้นแล้วเจอชื่อคุณหมออันนี้ค่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราต้องพิจารณาก็ขอบคุณคุณหมอคนนี้นะคะคุณหมอแกบอกว่าทุกเคสทำด้วยมาตรฐานปลอดภัยสวยงามแล้วก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ทำวันที่ผ่าตัดก็ไม่ตื่นเต้นเลยเนาะจนถึงวันนี้นะคะเข้ามาเกือบสองเดือนแล้วก็ก็รู้สึกประทับใจในทุกๆเวลาที่ได้เข้ามาอยู่ในคลินิกแม็กซี่อันนี้นะคะก็ขอให้คุณหมอรักษาคุณภาพแบบนี้ตลอดไปค่ะ